สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงรายสัปดาห์ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนเกิดวันอาทิตย์ฟังได้ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติด เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอความเมตตาจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Somma Taro ด้วย และฟังคลิปนี้แล้วถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อพลังงานบวกนะคะ สัปดาห์นี้มีอะไรจะต้องเตือนจะต้องเฝ้าระวังหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ส้มมะจะมาบอกนะคะเนาะ ฟังแล้วฟังเป็นคำแนะนำฟังประกอบการตัดสินใจ ฟังเป็นแผนที่ชีวิต จะได้รู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเรื่องไหนดีเรื่องไหนต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วถ้าท่านใดท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวกับส้มมะนะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ช่วงนี้เป็นราคาโปรโควิด ราคาถูกที่สุด สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท เรื่องทั่วไปถามได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าจะเจาะจงเฉพาะความรัก ดวงความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือท่านใดท่านไหนอยากจะนัดเวลาโทรคุยเปิดพื้นดวง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ ย้ำทักแชทใน Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะอ่ะ ไพ่ของคนเกิดวันอาทิตย์ The Fool มนุษย์เจ้าสำราญ ราชินีถือดาบ และไพ่ตาช่างนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับคดีความหรือเปล่า มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณา บางท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ บางท่านมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิด ไม่ต้องกังวล The Fool มนุษย์เจ้าสำราญ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความอยู่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี จะได้รับการปลดปล่อย จะได้รับการพิพากษาหรือจะชนะคดีความ เพราะว่าไพ่มนุษย์เจ้าสำราญคือไพ่อิสระไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลนะคะ ราชินีถือดาบ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนถึก คือมันมาครบเครื่องเลย เป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนอึด เป็นคนอดทนใช้ความอึด ความแกร่ง ความอดทน และความเก่งของคุณเนี่ยแหละ ให้เป็นประโยชน์ การงานจริงๆไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดัน ทำงานให้สนุกสนาน ทำงานให้มีความสุข แล้วทุกๆอย่างจะดีเอง ถ้าเครียดมาก ถ้ากดดันจนเกินไป หรือ ถ้าคุณไปสร้างเงื่อนไขหรือไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรกับมันมากเกินไปท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นไปดั่งใจคุณจะหงุดหงิดคุณจะอารมณ์เสียทำงานให้มีความสุขทำงานให้มีความสนุกสนานอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันมากขอแค่ทำงานด้วยความรอบคอบทำงานด้วยใจแค่นั้นก็พอแล้วช่วงนี้เนี่ยขอให้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขให้มันเกิดความรักในสิ่งที่เราทำอยากจะรับผิดชอบในงานที่เราทำแล้วสร้างบรรยากาศในการทำงานให้ดีไพ่ตาชั่งเนี่ยอย่าลืมใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจด้วยนอกนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยสำหรับเรื่องการเรื่องงานจำไว้อย่างหนึ่งว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์คิดดีพูดดีทำดีถึงเวลาสิ่งดีๆจะตอบแทนเจ้านายจะให้ความยุติธรรมผลของการกระทำทำผลงานออกมาได้ดีคุณมีเกณฑ์จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นพิจารณาเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนนะคะโดยรวมแล้วถือว่าดี แต่ เรื่องการเรื่องงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องปากหรือในเรื่องของคำพูดคำพูดของคุณอย่าพูดตรงหรืออย่าพูดแรงจนเกินไปคุณเป็นคนรักความยุติธรรมใช่คุณเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณไม่ชอบให้ใครมาเห็นแก่ตัวกับคุณหรือเอารัดเอาเปรียบนะไม่ชอบคนขี้โกงแต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักการสรรหาคำรู้จักการใช้คำพูดการพูดตรงๆการพูดแรงๆอาจจะทำให้ทุกๆอย่างสถานการณ์มันอาจจะแย่ลงก็ได้ลองรู้จักเลือกที่จะประเมินเวลาสถานการณ์และรู้จักเลือกใช้คำพูดให้เหมาะกับกาลเทศะแล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นเจ้าของธุรกิจกิจการหรือในเรื่องของการทำงานประจำช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องการติดต่อประสานงานจะเป็นไปในทิศทางที่ดีข่าวดีสิ่งที่ดีสิ่งที่รอคอยสามารถสำเร็จสมหวังดังใจอาชีพดารานักร้องนักแสดงวงการมายาช่างแต่งหน้าวงการบันเทิงคอสตูมเสื้อผ้าหรืออะไรทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการบันเทิงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแสดงดนตรีหมอรำคอนเสิร์ตหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านเหล้าร้านคาราโอเกะหรือร้านอาหารประสบความสำเร็จดีอาชีพทนายความนักกฎหมายนักพิพากษาหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมประสบความสำเร็จดีเจ้าของกิจการช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะสู้ลุยแล้วจะประสบความสำเร็จโดยรวมไม่มีปัญหาส่วนในเรื่องของความรักอย่าไปสร้างเงื่อนไขกับมันเยอะ ความรักเนี่ยบางครั้งก็ต้องปล่อยไปให้มันเป็นกฎของธรรมชาติ มนุษย์เจ้าสำราญช่วงนี้เนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของมัน อย่าไปตีกรอบ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ บางครั้งความรักคนรักของเราหรือแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องการอิสระให้พื้นที่ส่วนตัวเคารพในสิทธิส่วนบุคคลของกันและกันหึงได้หวงได้แต่ให้มันอยู่ในขอบเขตแล้วอย่าไปคาดหวังอย่าไปกำหนดว่าคุณจะต้องเป็นแบบนั้นต้องทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ฉันจะมีความสุขถ้าทำแบบนี้ฉันจะไม่สบายใจการที่เราไปคาดหวังการที่เราไปตีกรอบการที่เราไปสร้างกติกาหรือเงื่อนไขให้กับคนรักของเรามากจนเกินไปมันจะทำให้เราไม่มีความสุขกับนิสัยที่ชอบประชดประชันนิสัยที่ชอบประชดประชันเหน็บแนมหรือชอบกระแนะกระแหนคือบางครั้งเนี่ยการพูดอะพูดได้แต่เราจะคิดทุกอย่างแล้วพูดออกมาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ระมัดระวังคำพูดที่ชอบขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงขี้ประชดประชันเจ้าอารมณ์ชอบเอาแต่ใจอันนี้คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังไว้เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาตามมาแล้วอย่าไปสร้างเงื่อนไขกับเขามากจนเกินไปนะถ้าเป็นเราเราก็ไม่มีความสุขนะดังนั้นคิดถึงใจเขาใจเราแล้วมันจะไปด้วยกันได้นะหลีกเลี่ยงการปะทะคารมหลีกเลี่ยงการพูดจาประชดประชันส่วนคนโสดช่วงนี้ลันลาให้เต็มที่อยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำถ้ามุ่งมั่นที่เกี่ยวกับเรื่องของความสุขความสำเร็จในเรื่องของการ ที่เราอยากประสบความสำเร็จอยากจะ ยังไงล่ะมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานก็เอาเวลาไปไฟเอาเวลาไปโฟกัสอยู่กับการทำงานก่อนจะดีกว่าไม่ต้องสนใจเรื่องของความรักมากสนุกสนานลันลาไปมีเข้ามาก็คุยกินไปเที่ยวไปเล่นไปถ้ายังไม่พร้อมถ้ายังไม่อยากจะจริงจังกับใครก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยเรื่อยๆหรือถ้าคุณมีเงื่อนไขหรือตั้งกรอบตั้งกฎตั้งกติกาแล้วคนที่เข้ามามันยังไม่ตรงตามเงื่อนไขตรงตามสเปคที่คุณตั้งไว้ก็ลันลาไปก่อนไม่ต้องไปผูกมัดไม่ต้องไปยึดติดกับใครแค่นั้นสบายใจนะคะส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าเขายังไม่ชัดเจนกับคุณคุณก็ลันลาไปก่อนชิลๆไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไปเร่งรีบถ้ายังมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ที่จะทำแบบนี้ก็มีความสุขสนุกสนานไปไม่ต้องไปเร่งรีบไม่ต้องไปกดดันเขานะคะส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้เนี่ยอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยการเงินได้มาเยอะหมดเยอะนะโดยรวมแล้วไม่ได้บอกว่าเงินจะช็อตแต่ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรให้ยับยั้งชั่งใจบ้างนะการเงินหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะการเงินยังดีอยู่แต่อะไรที่มันล่อตาล่อใจเป็นกิเลสเป็นความอยากได้ พยายามลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลดความฟุ่มเฟือยลงบ้าง นอกนั้นโดยรวมไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องของโชคลาภไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคาดหวังมาก ในระยะนี้ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม นี้ ดวงเป็นดวงน้ำพักน้ำแรงมากกว่านะ แต่ถ้าจะซื้อซื้อเลขอะไรก็ได้ ไม่ต้องไปเฉพาะเจาะจงอะไรมาก อยากซื้ออยากพอใจเลขไหนก็ซื้อหรือบอกไปเลยว่าหยิบมาก็ได้ใบไหนก็ได้เลขไหนก็ได้ แบบนั้นถึงจะถูก อย่าใจจดใจจ่อกับมัน ทำใจให้สบาย อยากได้เลขไหนอยากซื้ออะไรซื้อ ก็อาจจะได้ค่ากะปิน้ำปลา มีโชคมีลาภ มีดวงอยู่บ้างนะคะ เตือนแค่เรื่องรายจ่ายฟุ่มเฟือยหรือรายจ่ายที่ไม่จำเป็นได้มาเยอะหมดเยอะได้มาง่ายหมดมาง่าย ระมัดระวังเท่านี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตความดันนะ ความดันหน้ามืดวูบหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเลือดในสมอง ส่วนอาการเจ็บเนื้อเจ็บตัวฟกช้ำดำเขียวเล็กน้อยก็ระมัดระวังแข้งขาข้อเท้าสะดุดหกล้มหรือเท้าพลิกเท้าแพงหรือเล็บหักเล็บฉีกอะไรแบบเนี้ยให้ระมัดระวังตรงนี้จะเดินเหินจะทำอะไรก็ให้มีสตินะ จะสะดุดจะหกล้มจะตกบันไดจะลื่นล้มจะเดินเตะนั่นจะชนนี่อันเนี้ยให้ระมัดระวังให้ดี ส่วนการเสริมดวงในระยะนี้เนี่ยช่วงเนี้ยไม่ต้องอะไรเยอะนะ ไม่ต้องอะไรเยอะขอแค่สวดมนต์นั่งสมาธิทำใจให้สบาย แล้วก็ช่วงนี้สำหรับใครที่อะไรที่มันไม่ติดขัดมันไม่ไม่ราบรื่น ช่วงเนี้ยพยายามปล่อยและพยายามวาง อย่าไปสร้างกฎสร้างกติกาสร้างกรอบหรือสร้างเงื่อนไขให้มันมากจนเกินไป ทำใจให้นิ่งทำใจให้สบาย สวดมนต์ไหว้พระแล้วทุกอย่างจะดีเนาะ เป็นกำลังใจให้คนวันอาทิตย์ วันนี้ส้มมะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ